ค่อยๆคุยกันผัวเมีย ไม่เราก็ผัวเมียกันเราก็อย่าตึงกันมากผัวชอบอะไรเราก็ปล่อยเขาไปเมียชอบอะไรผัวยังปล่อยเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องเดินคนละครึ่งทางแต่อย่าคิดว่าเขาไปมีคนอื่นสิแต่ถ้าเขาไปมีคนอื่นเราต้องดูสภาพตัวเราด้วยว่าเราเป็นยังไง
นั่นน่ะ
ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับ เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยเพื่อจะมาตามหาฝันไปสมัครงานที่ไหนที่ไหนเสนอที่ไหนที่ไหนเขาก็ไม่เอาผมสักที่หนึ่งเลยครับก็เปลี่ยนใจลองไปทำงานกลางวันดู ก็โดนเขาไล่ออกมา ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ อุตส่าห์ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งครอบครัวมา ก็ไม่อยากจะกลับบ้านไปยังคนล้มเหลวนะครับ
คู่สร้างคู่สม
โธ่นายอย่าคิดมากไปเลยนะกายเดี๋ยวนี้คู่ก็มาแล้ว
โอ้ไม่คิดมากบาส เหมือนรอมาแล้วทั้งชีวิตนะก็คงแบบ ชาตินี้คงไม่มา
ไอ้ความฝันอย่างเดียวเนี่ย มันหาเงินไม่ได้หรอก มันต้องมีความชำนาญด้วย ลองนึกดู ว่าเองน่ะ ทำอะไรได้ดีกว่านี้ เริ่มต้นจากหาสิ่งใกล้ตัว แล้วทำให้ดี ทำให้ได้ นั่นก็คือความฝันเหมือนกัน
คุณเคยทะเลาะกับเมียไหม ผมยังไม่มีเมีย เวลาผมทะเลาะกับเมียพอเธอเริ่มขึ้นเสียงปุ๊บผมก็เงื้อมือเลยคุณไม่ควรใช้กำลังเงื้อมือขึ้นประนมพี่ผิดไปแล้วจ้า คุณทำถูกไหม อย่ารบในศึกที่ไม่มีวันชนะ
นี่นี่อาตุพูดถึงเมียนี่นะถ้าจะเปรียบนะเปรียบเหมือนปลานะ ไม่ต้องเปรียบเหมือนปลาวะ อ่ะอย่างเมียหลวงนี่นะเปรียบเสมือนปลาร้าเหม็นเท่าไหร่เราก็ต้องทนกินเออเฮ้ยแล้วเมียน้อยล่ะเมียน้อยนี่เปรียบเสมือนปลาตะเพียน เนื้อนุ่มก้างเยอะกินแต่ละทีก็ลำบาก
แล้วน้องเมียล่ะ
น้องเมียนี่เหมือนปลาเงินปลาทอง
เป็นไงวะ
วายสวยสวยอย่างเดียวกินก็ไม่ได้
ฉันน่าจะทิ้งแกนอนจมกองสังเวชตัวเองสักแต่เพื่อนจริงไม่ทิ้งกันเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ใช่อยู่ด้วยกันแค่ตอนสบายแต่เมื่อลำบากและแกมักทำให้มันลำบากเสมอ นี่อาจไม่ใช่ครอบครัวที่นายต้องการแต่มันคือครอบครัวที่นายมี